ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะทำแกงขี้เหล็กนะคะ แกงกะทิขี้เหล็กใส่หมูนะคะ บังเอิญว่าไปเจอขี้เหล็กที่ตลาดมานะคะ เป็นแบบเม็ดแบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ก็เลยนำมานะคะ แล้วก็ต้มล้างแล้วก็ต้มสักสองน้ำนะคะ ได้ประมาณนี้นะคะ แต่จะใส่เยอะๆเลยชอบมาก ต่อไปพริกแกงก็คือซื้อพริกแกงเผ็ดทั่วๆไปเนี่ยค่ะ ตามท้องตลาดก็มีจำหน่ายนะคะ สัก สามสิบสี่สิบบาทเขาก็ขายนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล น้ำตาลนะคะ เราก็จะใส่เยอะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ โต๊ะพูนๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีใบโหระพา เพื่อนี่ค่ะคือกะทินะคะ จะใช้ยี่ห้อนี้นะคะ ครึ่งกิโลเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนเราจะใส่หมูนะคะ แกงขี้เหล็กกะทิหมูนะคะ ง่ายๆเห็นไหมคะ แป๊บนึงค่ะ
ค่ะสำหรับหมูที่เราจะใช้แกงขี้เหล็กนะคะ ก็จะใช้หมูเนื้อสดนี่นะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงไปเลยค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยสักสองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงผงปรุงรสนะคะ รสดีนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผงนัวสักหน่อยนะคะ สักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็จะมีซอสฝาเขียวนะคะ ใส่ลงไปนะคะ อันนี้คือเราจะวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราผัดเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือเปิด นี่เปิดเลยนะคะ ก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ ทิ้งไว้สักหน่อยนะคะ กะทิสักหน่อย นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่ พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงนะคะ นี่นะคะคิดว่า ใส่พริกแกงลงไป คนคนคนนะคะ ค่ะ พอได้พริกแกงเราคนๆสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็เทหมูลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เทหมูลงไปเสร็จเราก็ใส่ น้ำตาลลงไปเลยค่ะ แบบนี้ คนจนหมูสุกก่อนนะคะ ค่ะหลังจากที่หมูสุกแล้วนะคะ เราก็เติมน้ำกะทิลงไปนะคะ แล้วก็ เติมขี้เหล็กลงไปเลยค่ะ ใส่ผักขี้เหล็กลงไปเลย นี่นะคะ ชูบใส่เยอะเลยชอบมาก ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง คนนะคะ เดี๋ยวนี้สะดวกค่ะง่ายๆเลยนะคะ เติมน้ำลงไปนะ
รอให้เดือดสักพักหนึ่งนะคะ
ค่ะพอเราต้มน้ำแกงได้เดือดพอสักพักนะคะโอ้โหเราก็เปิดฝานะคะ อ่า คนดูนิดหน่อย นะ อ่า โอ้สวยเลยนะคะ น่ากินมากๆหลังจากนั้นก่อนที่เราจะปิดนะคะเราก็โรยด้วยโหระพานะคะ นี่ชอบใบโหระพามากนะคะจะใส่เยอะๆเพิ่มความหอมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะชิมกันนะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะแกงขี้เหล็ก หมูกะทิของเรา นี่ถึงเวลาชิมแล้วนะคะยั่วๆค่ะ ง่ายใช่ไหมคะไม่ยากเลยนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะคะที่ตอนนี้ที่ตลาดเนี่ยมีอุปกรณ์ทุกอย่างสะดวกพร้อมมากๆเลยนะคะ นี่นะคะเป็นเม็ดๆเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ อร่อยสุดๆเลยมัม